สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบ็นกกอกครับวันนี้ก็ พาเจ้า bm มาหาหมอนะทีวันนี้ครับ คนเยอะมากที่นำเพลินที่นาแกนะวันนี้ครับ พอดีเราก็มาใกล้ที่นี่แล้วก็เข้ามาที่นาแกเลยกันนะครับ คลินิกครับคลินิก ที่นาแกครับ เจ้า bm ก็ไม่ค่อยสบายตัวร้อนอยู่วันนี้ครับ ทานยามาแล้วล่ะทานยามาแล้วแต่รอคุณหมออีกนิดนึงครับ เราคุณหมอเป็นซักประวัติอยู่ก่อนเจ้าเบนซ์อยู่ครับตอนนี้ก็ มา ที่คลินิกครับคลินิก ที่ คลินิกที่อำเภอนาแกได้ฟรีด้วยครับคลินิกเวชกรรมนาแกครับคุณหมอ โอ้ เราอยู่ที่อำเภอนาแกครับตอนนี้ครับ ครับ โอ้ ผมไม่สบายกันทั้งบ้านนะเย็นนี้ก็ต้องดูแล ผมเป็นเพราะคนข้างชั่วเขายังชั่วเลยแต่บัตรก็ยัง สลืมอยู่บัตรก็นะ เจ้า bm ก็รอพบคุณหมอครับตอนนี้ครับ ส่วนเบนอยู่ข้างในแล้วตอนนี้อยู่ข้างในแล้วล่ะ ครับ bm ครับสวัสดีครับ ส่วนน้องเบนเดี๋ยวกลับไปดูเย็นนี้น้องเบนดูอาการน้องเบนอีกครับเนาะ เมื่อเช้าก็ทานยาแล้วน้องเบนทานยาแล้วล่ะ แต่ต้องดูอาการอีกครั้งหนึ่งไอ้บัตรก็ยังขนาดไอ้บัตรก็ยังไม่ดีขึ้นครับตอนนี้ก็ยัง แต่พอประทังได้คนนี้ก็ไม่เหมือนเมื่อวานโอ้โหเมื่อวานนี้หนักมากเมื่อวานนะครับ2 วันแล้วก็กลางคืนแล้วก็เมื่อวานเนอะ แต่วันนี้ก็ค่อนข้างจะก็ยังชั่วกันทานยาบ้าง ก็ฉีดยาบ้างทานยาบ้างก็ยังชั่วขึ้นแล้วตอนนี้ก็ รอเจ้า bm มาละตอนนี้รอเข้าห้องตรวจครับตอนนี้ครับ ก็ เดินเล่นกันข้างนอกก่อนนะที่ตอนนี้ครับนะ เพราะคนเยอะครับตอนนี้ครับ ที่นั่งข้างในเต็มหมดครับที่นั่งข้างในเต็มหมดเลยตอนนี้ พาเวียมาหาหมอครับตอนนี้ครับ สวัสดีครับลูกครับ สวัสดีครับ bm ครับสวัสดีครับ ครับแล้ว ครับแล้วครับ ให้พ่ออุ้มหมอลูก ก็อยากจะปวดลิ้นปี่มากครับว่าไอ มา2 วันเนาะ2 วันเต็มๆ เพิ่งจะดีขึ้นเมื่อวานนี่แหละเพิ่งจะดีขึ้นเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ พาเจ้าตัวเล็กมาหาหมอเลยครับนะครับ พอดีไปรับเอ็ดเบนที่ สกลนครมาแล้วก็มาบ้านตาบ้านยายเนี่ยก็มาหาหมอเลยเนี่ยนะ ช่วงประมาณบ่าย 3นี่แหละครับ นี่ติดรถลุงพามา ติดรถลุงพลมาด้วยนะมาที่โรงพยาบาล ลุงพลมาดูน้องโอมแล้วก็มาที่กกอกด้วยก็บัตรก็ เข้าไปรับเบนซ์แล้วก็มาหา bm เลยตอนนี้ครับนะ ก็รอคุณหมอตอนนี้ก็อยู่ที่นาแกนะที่ตอนนี้ครับนะ อยู่ที่อำเภอนาแกครับตอนนี้ หา ไปไหนครับไปไหน ไปไหนครับ เดี๋ยวรอแม่ก็รอแม่แม่อยู่ข้างในอยู่ลูก รอแม่แป๊บนึงครับ เป็นบรรยากาศที่ อำเภอนาแกนะทีครับตอนนี้ครับที่คลินิก อยู่ที่หน้าคลินิกที่อำเภอนาแกครับตอนนี้ครับ ก็พาเจ้า bm มาหาหมอในทีวันนี้ก็โอเคนะตัวนี้ก็ มาอยู่ที่นาแกนี่ก็รอไอ้เบนซ์เข้าไปซักประวัติอยู่แล้ว bm ก็รอในรถก่อนตอนนี้ โอเคนะ รออยู่กับพ่อในรถครับรอไอ้เบนซ์เข้าไป ซักประวัติbm อยู่